ร้านที่สามก็คือร้านทองเหลืองหมูกระทะที่ได้หมูหมักเบคอนสันคอตับไส้กรอก
ไส้กรอกปูอัด
เออปูอัดด้วย
อ่าครบเลย
แต่ที่นี่นี่การันตีนะจากเบคอนจนถึงเนื้อเนี่ยบางหมดนะ <laughs> ไม่มีไหนนะ นี่ทีเด็ดอยากจะโชว์อันนี้เลยคุณดูนมย่างเขาดิดูความเกรียมดิ ปกติกินที่อื่นจะเด้งๆใช่ไหมที่นี่นุ่มไปเลย มาแล้วครับเราก็มาถึงร้านที่สามใช่ไหมร้านที่สามก็คือร้านทองเหลืองหมูกระทะแนะนำโดยไอแทนไร้เทียมทานเรียกว่าเป็นนักชิมไหมหรือนักรีวิวอะนักชิมนะ
ไหนบอกมาวันนี้ไง
งงมากนัดกันแล้วยี่สิบแปดอยู่ๆก็โดนเทเฉยเลย <laughs> พูดเล่นนะครับพี่แทนเขาติดงานนะวันนี้ก็ลองมาดูนะครับร้านที่นักชิมระดับตำนานนะแนะนำมาจะเป็นไงผมบอกเลยว่ามาครั้งแรกนะเพราะไกลมากโอ้โหเฮ้ยแต่ว่าร้านดูดีมากเลยอะบรรยากาศดีนะมันจะมีฝั่งหนึ่งเป็นแบบโซนบ้านเก่าอีกฝั่งหนึ่งนี่คือร้านเบียร์ชัดๆเลยอะสวยมากไปกินกันเลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลานะไป
มีหมูกระทะเหรอ
กินเบียร์นี่แหละวะ ไปครับไปลุย โอ้โหบรรยากาศแบบว่าคอแห้งเลยอะเดี๋ยวนี่มาถึงเขาเอาน้ำมาให้นะมีน้ำบ๊วยโซดากับยูสุมั้งน่าจะเป็นยูสุส้มนะเขามาให้นะแต่จริงๆหมายถึงว่าคุณมาคุณก็ต้องสั่งนะแต่ผมว่าเขาน่าจะเข้าใจผิดอะ <laughs> โอ้ยสดชื่นนะเฮ้ยแต่ผมชอบบรรยากาศร้านเขามากเลยว่ะถ้าไม่นับรสชาติตอนนี้นี่คือแรงหนึ่งนะที่รออาหารอยู่เดี๋ยวรออาหารมาดีกว่า มาแล้วครับโอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบทั้งนั้นเลยนะครับแต่ที่เนี่ยนะไม่ใช่สวยแค่การจัดร้านนะการแต่งจานนี่คือแบบนึกว่าอยู่ในห้างแล้วราคาก็ไม่ได้แบบร้ายแรงขนาดนั้นนะผมบอกให้อันเนี้ยคุณดูในชุดหมูเนี่ยใหญ่เบ้อเร่อเนี่ยนะสามร้อยห้าสิบบาทแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดบวกร้อยหนึ่งเนี่ยได้ smoke เบคอนมาด้วยแต่ถ้าเกิดคุณไม่บวกไปสั่งแยกร้อยห้าสิบนะเพราะนั้นคุณต้องบวกเลยดีกว่าแล้วก็ชุดเนื้อรวมเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบาทช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยเป็นวากิวออสเตรเลียเขาบอกว่าเป็นแค่ช่วงปีใหม่นะแต่คลิปนี้น่าจะ on หลังปีใหม่แล้วก็ไม่รู้จะเหลือหรือเปล่า
อืม
<laughs> คุณเล่นนะแต่เขาอาจจะยังอยู่นะแต่ปกติจะเป็นไทยวากิวแล้วเมื่อกี้ผมลองผสมน้ำจิ้มแล้วมีให้น้ำจิ้มกับไข่ดิบอะไรเงี้ยเฮ้ยผสมน้ำจิ้มแล้วอร่อยว่ะรสชาติมันจะแบบเปรี้ยวหอมหวานเค็มแทบไม่มี
เอาแค่น้ำจิ้มแบบเฮงๆกับไอ้คณิตอันไหนสูสีไหม
คนละแบบน้ำจิ้มเนี้ยเหมือนผู้พันคณิตมากเพราะว่าผู้พันคณิตก็คล้ายๆกันคือน้ำจิ้มหมูกระทะผสมกับซีฟู้ดนะก็รสชาติคล้ายๆกันแต่ว่าจะไม่เหมือนเฮงเฮงเฮ้ยแต่ว่าที่เนี้ยประทับใจหลายอย่างแล้วนะทั้งบรรยากาศร้านแล้วก็การจัดแต่งจานนะดูดีมากดูดินี่มีหมูหมักนะมีหมูสไลด์นะชุดหมูเขาไม่แพงนะสามร้อยห้าสิบบาทเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาวะ เอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะคุณอะ เฮ้ยคือ
คนดูเขาเบื่อหน้าผมแล้วเนี่ย ผมมาก่อนคุณประมาณครึ่งชั่วโมงถามพี่เขาแล้วบอกว่าอันนี้ร้านไอแทนแนะนำมาครับ
อ่า
ไอแทนมาบ่อยเลยดิ
อุ้ยบ่อยไหม
เขาบอก ครั้งเดียวถ้วน แล้วเป็นครั้งที่มาถ่ายรีวิวด้วย
เฮ้ยแต่ว่าทั้งบรรยากาศทั้งการจัดจานจัดร้านนี่โอเคไหม
เฮ้ยผมว่าดูดีเป็นหมูกระทะไฮโซขึ้นมาหน่อยนึง
ไฮโซนะ
อ่าไฮโซขึ้นมาหน่อยนึง
อ่าแล้วพอใช้เตาทองเหลืองมันมันจะทำให้ดูสุขภาพดีหน่อยนะมันจะไม่เหมือนที่เราไปกินกันนะที่เป็นสังกะสีเตาถ่านนะนะ
ถูก
ที่เนี่ยดีอย่างที่อื่นไปใช่ไหมเราสั่งอันนึงได้แค่หมูหมักไง
ถูก
ที่ได้หมูหมักเบคอนสันคอตับไส้กรอก
ไส้กรอกปูอัด
เออปูอัดด้วย
อ่าครบเลยแล้วเขาบอกว่าเบคอนเขาทำเองด้วยนะร้าน
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
ว่าทำไมหั่นบาง
<laughs> ไม่คืออันนี้ลูกศิษย์พี่ต่อถูกไหม
รู้สึกพี่ต่อ
แกจะแบบธุรกิจบวกไอ้นี่ขึ้นมาหน่อยนะอาอาหารบวกธุรกิจ
อ๋อ ที่ไม่เรียนกับพี่ต่อเป็นไงหนาอย่างนี้เลยอ่า
อย่างนี้ สุกยากไหมสุกยากมานั่งปุ๊บกว่าจะลุกนานไหม
สุกยาก ไม่ได้ turnover แล้ว
อ่า
อ๋อนี่คือพี่ต่อสอนมา
อันนี้ ถูกต้องฮะถูกต้อง
นี่โดนไปถึงพี่ต่ออีกธรรมดาคุยกันสัตว์ แต่ว่าเหมือนที่คุณพูดเลยสุกเร็วจริงไอ้ผมลองกินแล้วเบคอนเขาทำเองนะดูนะ โอ้โหเอาแบบเยอะๆเลยเพราะอยากรู้ อืมจิ้มเยอะไป คือไม่ได้ไม่ได้กินเบคอนเลยขอกินเบคอนเปล่าๆก่อนดีกว่า อืม มันเขียวเขียวนะ พูดเล่นนะลองจริง
มันอาจจะอารมณ์เดียวกับกุ้งก็ได้คุณ
ต้องบอกว่าเป็นเบคอนสไตล์ที่แบบอาจจะไม่ได้ลมควันมากแต่รสชาติดีคือเขาทำบางเนี่ยมีเหตุผลก็คือเขาอยากให้มันกรอบใช่ไหม
เพราะว่าคนคนกินพวกหมูสามชั้นเบคอนน่ะ
เออมันจะให้แห้งๆกรอบๆหน่อยนะ
เออแต่บางทีมันกรอบไม่ได้ไงเพราะเพื่อนจะฉกไปไง
เออ ใช่ไม่ทัน
ไม่ได้
มาลองหมูหมักสุกป่าไม่รู้นะ หิว ลองเลย
ไปก่อน
อาคุณเอาน้ำจิ้มผมไหม
แล้วมันสุกในท้องอีกทีนึง
มาตรฐาน
เพราะว่ามันหอมไข่ร้านเนี้ยเพราะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีเคลือบไข่ไว้นะ
ใช่
ปิ้งแล้วไข่มันก็จะไม่ไหม้อะมันจะหอมไข่
อืมเฮ้ยแต่นุ่มมากเลยนะผมว่าอร่อยว่ะอ่ะถ้าเป็นคุณอย่างเงี้ยเอาคุณก่อนผ่านไหม
อร่อยอร่อย เอ้ยผมชอบนะ
ชอบใช่ไหม
ผมชอบนะผมชอบนะ
อืม
บรรยากาศด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมชอบผมชอบ
เออแต่ว่าผมอะติดใจบรรยากาศกันเลยเพราะว่าสายดื่มมันจะโหถูกใจอะจิ้มไข่เข้าไปเลย ปึ้ง ให้มันแตกนะเราจิ้มออกมาอย่างงี้โอ้โหดูดิต้องลอง อืมไม่มีกลิ่นเลยถือว่าเฮ้ยพี่แทนก็ไม่ธรรมดานะบอกให้ติดหรูซะแล้วติดหรูซะแล้ว
ติดหรูซะแล้วอ่ะก็คือกินหมูกระทะบ้านๆไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ต้องกินระดับ
เตาแบบสังกะสี
โอ้ยไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้ว
ถือถือว่าไร้เกียรติ เราก็ไปกินกันอยู่
แล้วผมว่าน้ำจิ้มเขามัน adapt ได้หลากหลายด้วยนะหนึ่งคือไอ้เปล่าๆแบบนี้ แล้วก็มีแบบซอสพริกแล้วก็เอาผสมกันแล้วก็มี
อ่า
add ไข่เข้าไปอีก
คือแล้วแต่คนชอบเลย
ก็ตีง่ายๆคือสี่แบบอ่ะ
กินไปกินมาคุณรู้เปล่าว่าผมชอบอะไรสุดชอบหมูหมักว่ะเพราะอย่างอื่นมันอาจจะแบบมันแห้งๆอ่ะสไลด์มาบางด้วยแหละไม่ใช่แหละ
อ่า <laughs> คุณไปปิ้งนานหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยหมูหมักมันหอมไข่
เอาละ อืมจริงๆแค่นี้เปล่าก็อร่อยแล้วนะใส่พริกเข้าไปอ่ะผมว่า
เออ
แต่ถ้าเกิดผสมซีฟู้ดไปนี่คือพีคเลย
อร่อย
มาต่อที่เนื้อนะจริงๆผมเป็นคนชอบกินเนื้อมากนะ
ฮะ
ชุดเนื้อเขามีทั้งเนื้อหมักเนื้อสไลด์นะแต่ที่นี่นี่การันตีนะจากเบคอนจนถึงเนื้อเนี่ยบางหมดนะ
เนื้อสไลด์
<laughs> ไม่มีไหนนะ
เน้น turn ไง
อ่าเน้น turnover เร็วใช่ไหม
เออไวๆกินปิ้งสุกๆแป๊บๆลุกแป๊บๆลุก
เรียก อ่า ไม่แต่พูดถึงเนี่ยเพราะว่าด้วยที่ว่าเราปิ้งย่างไงมันก็ต้องหนามากมันก็ไม่ดีนะ
ถูกผมขอลองเปล่าๆก่อนนะอยากได้กลิ่นเนื้อครับทุกคน มันๆนะ
มันมันหอมหอมไขมันไหม
มันๆหอมมันๆไอ้พวกกลิ่นเนื้อพวกนี้ผมว่ามันอยู่ตรงมันนี่แหละ
อันนี้จะเป็นน่าจะเป็น oyster base นะผมลองจิ้มกับน้ำจิ้มเขาดู น้ำจิ้มยากินิคุ
เดี๋ยวนะ
ละลายไปเลยด้วยความสไลด์ที่พอดีด้วยนะ
อืม
พูดว่าร้านหมูกระทะพูดยากนะ
ร้านปิ้งย่างเลย
ต้องให้ว่าปิ้งย่างแล้ว
แล้วหมูกระทะอย่างมากมีน้ำจิ้มสองน้ำจิ้มแต่อันนี้คือ
แล้วก็มีแค่หมูหมัก
เนื้อก็มีน้ำจิ้มแยกอันนู้นก็น้ำจิ้มแยกแจ่วฮ้อนก็น้ำจิ้มแยกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่สำหรับเนื้อสไลด์นะมันบางก็จริงแต่มันนุ่มมากประทับใจเหมือนกันนะสำหรับร้านปิ้งย่างที่แบบนี้นะเหมือนเขาโรยน้ำจิ้มอ่ะดูดิ
เต็มโต๊ะไปหมดแล้วเนี่ย
เต็ม <laughs> มีแต่น้ำจิ้ม
แค่ไข่กับน้ำจิ้มเนี่ยเต็มโต๊ะไปหมดแล้วผมพูดอะไรผมไม่ค่อยอยากวิจารณ์เยอะเพราะมันถือว่าเป็นร้านแคนดิเดตผมนะมีร้าน
เออ เฮงเฮงเฮงใช่ไหมเฮงเฮง
เออเฮงๆอ่ะ
แต่ว่าความหลากหลายอ่ะต้องบอกว่าที่นี่ชนะนะ
โอ้ยตัวนั้นน้ำจิ้มเดียวเลยอ่ะไข่เคยก็ไม่ให้ด้วย
เออ ไอเราก็มีมีเกี๊ยวทอดอย่างเดียวด้วย คือแบบไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ซับซ้อนแต่อร่อยอ่ะแต่ก็อร่อยอ่ะ
เออเออแต่อร่อย อ่ะคุณลองคุณลองแบบจิ้มคุณลองแบบเจ่าฮ้อน
โอ้ผมครับผมครับ ผมไม่จิ้มก่อนนะ
อ่ะลองลองผมจะลองแบบเจ่าฮ้อนบ้าง
มีรสชาติอยู่แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องสูตรน้ำซุปเลยไหม
ซดหน่อยก็ดี
รสไหนก็ดีอ๋อ
<laughs> มันจะบางๆหน่อยแต่ว่ารสชาติมันก็ตีขึ้นมาเหมือนกันคุณ
มีกลิ่นโหระพา มีกลิ่นสมุนไพร
ถูกต้องข้าวคั่วโหระพาเด่นๆเลย
แต่ด้วยเนื้อเมื่อกี้กินปิ้งย่างก็อร่อยอยู่แล้วนะก็ลองลองเขาหน่อย
ไม่
อืมกลิ่นดีมากเนื้อนุ่มมากไม่ธรรมดานะร้านเนี้ยเอาว่าสู้ของพ่อผมได้ไหมอ่ะนี่พูดตรงๆเลยอ่ะ
คนละแบบอันนี้มันจะออกแนวพวกมะขามเปียก
มะขามเปียกจ๋าๆหน่อย
เปรี้ยวๆหวานๆอ่าของพ่อคุณจะจะคนละแบบเลยอันนั้นออกแนวอันเนี้ยแบบแจ่วเออแจ่วแจ่วเผาอะ
อ่า เผาเผา อ่ะลองดูโอ้ยน่ากินว่ะ
มักเลย
อืม มะขามเปียกเลยแหละ
<laughs> ผมว่าเปลี่ยนจากเหล้าเป็นยาดองไหมคุณวันนี้
เออ <laughs> เอากินลองกินเนื้อหมักดีกว่ามา มันเขาไม่ได้หมักไอ้เบกกิ้งโซดามันไม่ถึงกับลื่นๆนุ่มๆที่เด้งๆอ่ะใช่ไหม
อ่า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 
มันเหมือนร้านอาหารจีนมันจะเป็นแบบยังได้
อ่า
muscle อยู่ได้ความนุ่มจากไข่อะไรเงี้ย
ถูก
อ่าประมาณนั้นอ่ะคือมันก็รู้สึกดีนะคือเรียกได้ว่าจัดเต็มมากเลยดิเหลือเศษซากอารยธรรมนะ
อ่าอร่อยไม่อร่อยดูเอาดิ
อ่าก็ดูเอาแล้วก็เริ่มแล้วเขาบรรยากาศนี่มันแบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเงาะมาก
ผมว่ายิ่งดึกนี่บรรยากาศมันใช่นะเออมันคือร้านร้านดื่มอ่ะ
เมื่อกี้แอบถามเจ้าของร้านคือเขาเปิดร้านนั่งดื่มมาก่อน
ครับ
อ่าแล้วก็โควิดก็มีปัญหาก็เลยเปลี่ยนเป็นร้านหมูกระทะเขาบอกว่าเป็นยำวุ้นเส้นเบคอนกรอบเฮ้ยเขาใส่ถั่วทอดมาด้วยว่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตกินกับถั่วทอดก่อนเลย
อ่า
เนี่ย คือมันเข้ากับถั่วทอดมาก
เออ
น้ำยำมันเปรี้ยวเค็มหวานน้อยแต่พอถั่วทอดมันหวานมันเดี๋ยวเจอกันที่ร้านกุ๊กขี้เมานะครับเมนูนี้
เป็นถั่วทอดของพี่เขาใส่แผ่นเดียวกุ๊กที่เอาใส่สองแผ่น
ใช่แล้วก็เขาเปรี้ยวใส่เบคอนเดี๋ยวกูใส่เป็นเนื้อทอด
ครับ
ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
หยอกหยอกพี่หยอกเออดีแต่วุ้นเส้นเขาไม่อืดจริงด้วยอืม
เป็นวุ้นเส้นแบบเหนียวหนึบครับทุกคน
อ่ะอันนี้จริงๆเมื่อกี้อ่านเมนูชื่อซอยจุนะ
ครับ
แต่งงมากขายแปดสิบบาทได้ไงแต่พอเสิร์ฟมาออกเข้าใจแล้วเขามาเป็นเนื้อสไลด์
เพราะว่า อ่า
เหมือนกินยุเกะแต่แบบไม่มีกลิ่นน้ำมันงากับไข่แค่นั้นเองแต่ไม่มีกลิ่นคาวสักนิดเลยนะ
อร่อยอร่อยแล้วก็พอมันเป็นสไลด์มาอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันดูถูกสุขอนามัยเพิ่มขึ้นมา
อร่อยครับ ใช่อันนี้ขายไส้กรอกทอด
ไส้กรอกทอด ก็ไว้คนนั่งดื่มอ่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูเป็นไง อร่อยน้ำจิ้มมันดี
อ่ะสุดท้ายคุณ
เฮ้ยแต่อันนี้น่ากินสุดแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมทำกินบ่อยที่ร้านเหมือนไหม
ผมเคยกินของคุณแล้วคล้ายๆความเป็นเกล็ดความอะไรคล้ายๆ
เอ้ย จริงเหรอ คล้ายๆนะ
เนี่ยแล้วเขารู้ว่าเมนูเหมือนเขานะเขารอให้เย็นก่อนนะแล้วเขาให้ค่อยให้ชิมนะ
เอาให้ร้อนก็ได้อ่ะให้ร้อนอ่ะ
<laughs>
อ่ะลองชิมดูไหมเย็นก็ต้องอร่อยได้
อ่าอ่าอ่า
อืมถ้าตอนร้อนอร่อยแน่นอนเออหมายถึงอร่อยกว่านี้
ใช่อร่อยวันนี้
อันนี้ก็คืออร่อยแล้วนะ
ของทอดไงก็อร่อยแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยทำเป็นเกล็ดมาดีไม่ใช่แป้งแบบจับตัวเป็นก้อนเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออแบบ เป็นเป็นชุบแป้งมาเลยไม่ได้นะ
แป้งอย่างเงี้ย
คือพูดจำกับความได้เลยว่าจริงๆมันคือสวิตดักรุ่นใหม่อะขาดแค่ดนตรีสดแล้วสรุปเด็กเมื่อกี้เด็กเสิร์ฟบอกไม่ขาดด้วยวันที่สามสิบ
ถูก
สามสิบเอ็ดจะมีดนตรีสดด้วย
มีดนตรีสดด้วย
ก็คือสวิตดักเลยอะของรุ่นใหม่ๆนะก็ลองมากินดูนะครับชื่อร้านทองเหลืองหมูกระทะนะขอบคุณพี่แทนมากที่แนะนำมาเป็นร้านที่แบบขับรถมาแล้วไม่เสียใจก็ก่อนจากไปนะครับเจอเจ้าของร้านพอดีพี่ตีนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่ตัวจริงเสียงจริงฝากร้านหน่อยครับเผื่อเพื่อนๆจะมานี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับของทางเพจ COOKKIMAO นะครับ ฝากร้านทองเหลืองหมูกระทะรังสิตไว้ด้วยนะครับ ร้านหมูกระทะบรรยากาศดีๆครับย่านรังสิตเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดนะครับ เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนครับ
เที่ยงวันอุ้ยเปิดตั้งแต่เที่ยงเลยเหรอพี่
เที่ยงวันเลยครับ
โอ้โหสุดยอด
ช่วงกลางวันมีโซนห้องแอร์ให้นั่งครับ ไม่ต้องกลัวร้อนครับ
อ่ามีสองโซนนะ
ใช่ครับสำหรับแฟนคลับที่มาจากเพจ COOKKIMAO นะครับ ถ้ามาถึงที่ร้านแล้วแจ้งว่ามาจากเพจ COOKKIMAO รับตัวไส้กรอกลูกชิ้นทอดฟรีหนึ่งจานไปเลยครับ
อ่าคุณมาคุณต้องพูดด้วยนะจะได้วัดผลหน่อยว่าผมมาแล้วมีคนตามมาหรือเปล่านะโอเคครับขอบคุณพี่ตีมากเลยครับผม
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็มาถึงร้านสุดท้ายโอ้โหบอกเลยว่าคลิปนี้ใช้เวลาถ่ายทำนี่เหยียบเหยียบครึ่งเดือนนะครับบอกให้เพราะว่ามันไม่ได้กินทุกวันไงวันนี้ก็อยู่เอกมัยยี่สิบสามนะชื่อร้านหนองคายหมูกระทะไปเรามากินกันดีกว่า มาแล้วครับบอกเลยว่าอาหารไวมากเมื่อกี้เพิ่งมาถึงไม่ถึงสิบนาทีที่มาครบหมดแล้วนะนี่ชุดเนื้อชุดหมูหมักแล้วก็ชุดหมูสไลด์นะที่เนี่ยมันเท่าไหร่บ้างนะสามเก้าเก้า สองเก้าเก้าประมาณนี้นะสองสามร้อยอ่ะ อย่างที่บอกโซนใหม่เขานี่คือเฟี้ยวฟ้าวมากเพราะว่าห้องแอร์นั่งกันแบบชิลๆห้องน้ำสะอาดที่จอดรถแอบจอดบนสะพาน
เออยากหน่อย
โอเคแต่ก็โอเคมีบุฟเฟ่ด้วยบุฟเฟ่แต่ผมไม่กินบุฟเฟ่นะเพราะว่าผมจะกินอาหารอีสานด้วยไงราคานี้นะอยู่เอกมัยด้วยนะหาหาไม่ได้หรอกผมบอกให้ถึงเราจะชอบกินเนื้อแค่ไหนนะแต่มากินร้านนี้ก็ต้องกินหมูหมักเขานี่ทีเด็ดอยากจะโชว์อันนี้เลยคุณดูนมย่างเขาดิดูความเกรียมดิมาเพราะว่าพวกของปิ้งย่างเขาเนี่ยสุดยอดนี่ จิ้มเลยแล้วแจ่วเขาเป็นแจ่วฟ้าผ่านะมะขามเปียกไม่มีเนี่ยผมโคตรชอบเลยอย่างเงี้ยไปครับ ปกติที่อื่นจะเด้งๆใช่ไหมที่นี่นุ่มไปเลยแล้วที่นี่ทีเด็ดลิ้นวัวย่างนี่นี่นี่ ใส่เข้าไปเลยครับ จริงมาร้านนี้ผมชอบกินอาหารอีสานมากกว่าว่ะแต่หมูกระทะก็คือแบบก็ต้องมีอ่ะไปครับ
นี่เริ่มซูซ่าแล้วนะตรงนี้
และอีสานที่แท้นี่นะเรื่องต้มแซ่บเนี่ยว่าต้องแบบนัวแน่นอนดูดูเนื้อดูเอ็นดิโอ้โห แซ่บมากทำไปมาเกรียมๆอย่างนี้นะ น้ำจิ้มเขาต้องบอกว่ามาตรฐานมีเปรี้ยวมีหวานเค็มอ่อนๆอย่างเงี้ยอร่อย
อ่าลองเนื้อลองเนื้อดูลองเนื้อ
กินสาเกกินมะลินเต็มไปหมดเลย น่าจะอร่อยนะอันนี้ ไปครับ รสชาติอ่อนๆหอมเหล้าหอมสาเกเฮ้ยอร่อย
ใส่กระเทียมเพิ่มหน่อยจบเลย
ใส่กระเทียมเผ็ดพริกเพิ่มมาจบเลยที่ร้านหมูกระทะที่เราไปตะลุยกันมาตาม top of mind ของนักรีวิวนักกินต่างๆร้านแรกใครวะใครให้วะ
เจโน
อ๋อเจโนเจโนข้าวต้มบัดเดียวพุ่มพวงคณิตส่วนตัวชอบเรื่องของการเข้าถึงง่ายมากราคาเข้าถึงง่ายมากถูกมากน้ำจิ้มเนี่ยมันแยกกันเป็นสองอันนะมีน้ำจิ้มแดงน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่พอมาผสมกันปุ๊บเยี่ยมเลยหมูหมักดีสามชั้นดีเฮงเฮงเนี่ยส่วนตัวเนี่ยตัวหมูเนี่ยก็คือแบบตามเกณฑ์แต่น้ำจิ้มนี่คือแบบโอ้โหโดนใจน้ำจิ้มคือไม่มีซอสพริกใช่ไหมเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำจิ้มไก่อาจารย์แล้วก็ซีฟู้ดผสมรวมกัน
อุปคณิตเป็นไง เออ อืมอร่อยอะ
ถ้าน้ำจิ้มนี่ผมขอยกให้ร้านนี้แบบที่หนึ่งในใจเลยดีเกี๊ยวกุ้งทอดอร่อยที่รสไม่ค่อยมีอ่ะไกลแล้วก็วาไรตี้น้อยร้านสามทองเหลืองนี่มันไม่ใช่ร้านหมูกระทะนะมันคือร้านเหล้าที่มีหมูกระทะเฉยๆมีเบียร์สดมีอะไรบรรยากาศดีทุกอย่างดี
เนื้อด้วยเนื้อก็ดี
เออแต่ต้องยอมรับว่าทองเหลืองนี่คัดเนื้อมาได้ดีมากส่วนตัวน้ำจิ้มเนี่ยก็เป็นรสไทยประมาณคนไทยก็คือเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานครบรสส่วนที่นี่เนี่ย perfect หลายเรื่องวาไรตี้สถานที่ที่จอดใช่ไหมราคาแต่ที่ชอบที่สุดก็คือเรื่องวาไรตี้ของอาหารมากกว่าก็คือหมูกระทะอร่อยมีอาหารอีสานอร่อยๆให้กินด้วยเหมาะแก่การล่ำเก๊กฮวยเป็นอย่างยิ่งนะหมูหมักดีน้ำจิ้มดีแต่อาหารอีสานดีจริงที่นี่นะอร่อยเลยชอบสุดท้ายถ้าให้เลือกร้านเดียวใช่ไหมที่ชอบเลยก็น่าจะเป็นเฮงเฮงอ่าจากใจนะคุณให้ร้านไหนอ่ะตากล้อง
เหมือนกันถ้าเกิดหมูกระทะเนี่ยก็ให้เฮงแหละแต่ด้วยด้วยความเราเป็นคนแถวนี้ไงไปกินที่นี่ยากละก็ให้ให้ที่นี่ถ้าเอาเอาใกล้ด้วยส่วนตัว
อ่า เออถ้า อ่าใช่ประมาณนั้นก็ สุดแล้วแต่คนชอบนะ เรื่องพวกนี้มันอย่าไปเชื่อผมนะ ก็ประมาณนี้ชอบก็กดไลค์กดแชร์เยอะนะ คลิปนี้ถ่ายเหนื่อยมากเลย มันไม่สามารถกินติดๆกันได้แต่คลิปหน้าถ้าเป็นอันอื่นนะน่าจะถ่ายได้เยอะพอเผื่อวันเดียวอาจจะเก็บหมดได้
เออลองเม้นดูอยากให้ไปไหน
อ่าอยากให้กินอะไรก็ลองเม้นดูนะ โอเค วันนี้เต็มอิ่มไหนๆก็ไหนๆร้านอย่างนี้นะมันต้องกินนะอย่าแผ่วครับอย่าแผ่ว ชื่นใจจริงๆเจอกันคลิปหน้าครับ